สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม
Need more cold
วู้ฮู้ตอนนี้เราก็จะมาเล่นระดับ Nightmare นะครับ
เข้า
นี่ Nightmare เอ้ยที่วนออกมาก่อนใครเข้า
แป๊บนึงต้องดู
นี่ครับเราจะเล่นระดับ Nightmare นะครับ ต่อไปมาครับ เราเล่นสองคนพอนะ
จืบมาแล้วครับ
ไปหน้ารถเลย เดี๋ยวเผลอกดเดี๋ยวเผลอออก
เข้าละ ไม่ต้องเอาฟาเรนไฮต์นะ
ไม่ฉันจะเอาเซลเซียสเอาเซลเซียสสองคน
เออ เออ ชื่อเลย
ตอนนี้เราก็ตื่นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นระดับ Nightmare ก็จะยากยากหน่อย
เฮ้ยจะไปโรงเรียน
ที่บน trick ก็คือเรา quest แรกมันจะให้เราเปิดหน้าต่างใช่ไหมให้เรามาเปิดหน้าต่างบานในห้องเราก่อน แล้วเราก็กระโดดออกไปเลย แม่จะได้ jump scare เราไม่ได้
อ๋อทำไมผมมีไข้อ่ะ เดี๋ยวพี่เตอร์ไปปิดนะเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันเป็นลูกที่บนพูดเป็นแม่
ยี่
หนีแล้ว ไปเปิดหน้าต่างเร็ว แล้วเราก็ออกไป โดดออกหน้าต่างเลย ไปเปิดหน้าต่างหน้าบ้านก่อน อย่าเปิดประตูนะ เดี๋ยวแม่ออกมาได้ โอเค เปิดหน้าต่างครบแล้ว ไม่คุยกับแม่เลยนะครับ
แม่หายตัวแล้วใช่ไหม
ต่อไปเราก็จะ พอคุยกับแม่เสร็จเราก็โดดออกหน้าต่างเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน นั่นไงแม่บ้าแล้ว ออกหน้าต่างกัน ไปเลย อย่าตายนะ ให้เราปิดไฟนะครับ
ปิดไฟยังไงอ่ะ
ปิดไฟข้างในก่อน อุ้ยแม่มา แม่มา โดดออกหน้าต่างอุ้ยเกือบ โจรเข้าไปปิดไฟ อย่าปิดไฟจากทางประตูนะ ต้องเดินเข้าไปนะ เอ้ยอย่าเปิดประตูนะ โอเค เสร็จแล้ว ไปคุยกับแม่
แล้วแม่ก็ยี่ที ใช่ไหม
ออกหน้าต่างเหมือนเดิม ให้เราปิดฮีเตอร์ ฮีเตอร์ให้เห็นตรงนี้ ไม่ต้องเดินเข้าไปในบ้านนะ เพราะฮีเตอร์มันปิดจากนอกบ้านได้ เดินข้างๆตามกำแพงไปเรื่อยๆ เอ้ยแม่ออกมาได้ไงอะ
ออกมาทางหน้าต่างนี่
เหลือฮีเตอร์ห้องไหนที่ยังไม่ได้ปิดอะ ฮีเตอร์ปิดแล้ว อ๋อ มันให้ปิดอะไรด้วยอะ นอกจากฮีเตอร์มันให้ทำอะไร อ๋อ นี่ฮีเตอร์ตรงนี้ โอเค
เหนื่อย
โอเคนะครับ ออกหน้าต่างเหมือนเดิมนะ เฮ้ยฉันจะเปิดพัดลมในห้องแม่ก่อน เปิดพัดลมเสร็จปุ๊บออกหน้าต่างเลย
โอ้
เปิดพัดลมห้องเราด้วย เราก็ไปเปิดพัดลมหน้าบ้าน แบบเร็วๆห้ามโดนแม่จับ นี่เราจุกแม่ได้อยู่แม่เดินช้า จุกได้อยู่ โอเค เราต่อไปให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อ ให้เราไปดับไฟ อันนี้แม่ไม่บ้า เพราะว่าเป็นภารกิจที่ต้องทำในบ้านเขานะ เติมน้ำเลย ดับไฟ แม่จะไม่บ้าไปพักใหญ่เลย หลังจากเนี้ย
แล้วจะบ้าตอนไหน
ไม่รู้ รอแม่บ้าแล้วเราก็ออกหน้าต่างเหมือนเดิมนะ ไปอาบน้ำกัน เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วเราก็มาอาบน้ำ
ลุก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 
โอ้ยที่บนหาวอยู่เลย นี่
พี่โตก็หาวหนูเห็นพี่โตหาว
อันที่บนหายหาวแล้ว
แล้วนะ
เว้ยหนาวตัวเย็นเลย
เอาพี่โตเดินไปหาแม่
เสียงผมก็อาจจะไม่สบายนิดหน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นหวัดนิดหน่อย
แล้วก็เล่น need more cold ด้วย
กินน้ำเย็นๆสักแก้ว
สวัสดีครับ ให้วินกินน้ำเย็นๆสักแก้ว
กินเลยยำ
ชอบชอบฮอป
อันต่อไปน่าจะบ้าแล้วหรือเปล่าแม่ แม่อาจจะบ้ารอบนี้ โอ้ยแม่ไม่บ้า เอาน้ำแข็ง จึ๊บเติมน้ำปึ๊บ
เราไปหาแม่อีกแล้ว
ตอนนี้ให้ดูมา อุ้ยแม่บ้า ออกหน้าต่างเหมือนเดิม เราต้องอะไรอะ
หายตัว
ระเบิดข้างหลังเหรอ
ระเบิดข้างหลัง จ้องอย่างแรง
เอ้ย ระเบิดพูดได้ งั้นเราพูดให้ระเบิดเผาตัวเอง บืน เรียบร้อย
ทำไมระเบิดยังอยู่อ่ะ
ไม่รู้สิ เทอร์โมมิเตอร์ ความเย็นอีก อยากได้ความเย็นอีก เอาไฮโดรเจนเหลว ไปใส่ใน ที่มันปิดประตูตรงนี้ให้หน่อย แล้วจะมาออกจากทางหน้าต่าง โอเค ช่วยดันหน่อย ช่วยดันหน่อย ดันหลัง
อันตู
ดันหลัง
โอ้ยมันไม่คือ
ไม่ต้องดันก็ได้ ใกล้ถึงละ โทรลงไปไหว้เลย
อะท้อ
อะชอ
อะท้อเล่นน้ำเล่นน้ำน้ำน้ำไม่มีแต่น้ำก็จะสูบ
เรียบร้อย กำลังจะเทไฮโดรเจนเหลวมันไม่ใช่น้ำมันคือไฮโดรเจนเหลวอันนี้มันคือไฮโดรเจนเหลว
หายตัว ตะกี้เพิ่งหายตัวไป
มันไม่ใช่น้ำ ไปคุยกับแม่ต่อ
พี่ตาคิดว่าแม่จะบ้าไหม
อาจจะ มีโอกาสสูง
แต่แล้วแม่ตรวจอุณหภูมิผม แม่บ้า
quest ต่อไปให้เราไปทำอะไรอุ้ยแม่บ้า ไปซื้อของข้างนอก ไปซื้อของข้างนอกที่บน จุกแม่ไว้ข้างในก็ได้เดี๋ยวซื้อของให้กด
แล้วสวัสดีครับ
แหมที่บนเดินเข้าไปใกล้คนขายนะ
ก็จะขโมยตังเขา
โอ้โหพัดลมอันใหญ่อันละล้านเลยเหรอ
เอาไปทับแม่ก็ดีนะ
อันละล้านนี่ซื้อบ้าน ได้หลายหลังเลยนะเนี่ย
เอ้า เห็นไหมมันปล่อยตรงบ้านนะแต่ทำไมมันไปตรงเนี้ย
ซื้อบ้านหลังละแสนได้หลายหลังเลย ใช่
มันปล่อยบนบ้านนะ
ไปคุยกับแม่ต่อ
อาจื้อ
รอบต่อไปเหมือนแม่จะบ้าอีกนะ มั้งนะ
สวัสดีครับ แม่ไม่รู้สึกหนาวบ้างเลยเหรอ ก็น่าจะบ้าแหละเพราะว่าเราไปทำข้างนอก
อันต่อไปน่าจะเป็นอันนี้ไหม
นี่ไงขอพร
ขอพรพระเจ้าหรือเปล่า
นั่นไงบ้า ว้ายแม่เป็นบ้าเดี๋ยวหนูก็ไปขอทานเหมือนเดิม
รอบนี้ฮันอยากแบบตื่นเต้นนิดหน่อยก็คือให้แม่ออกมาข้างนอก แล้วเราก็จะกดเพลย์ให้ทันตอนแม่อยู่ข้างนอกอยากตื่นเต้นอยากตื่นเต้น เอ้า อ้า ฮือ
โอ้พี่เตอร์
<laughs> ที่บัวเล่นต่อให้จบด้วย ตายเฉยเลย
กับพี่เตอร์
ไม่เห็นคัตซีนเลย
เป็นไงล่ะ ตอนนี้หิมะตกแล้วนะพี่เตอร์
แต่ว่ามุมกล้องงานนี้มันยังสีเขียวอยู่เลยเพราะว่าตายก่อน
สวัสดีครับแม่
ศพมานี่ด้วย
เห็น เย้
ศพมาบอกแม่ด้วย
ทำอะไรอ่ะพี่เตอร์บอกหน่อย
ไปเอาอันเนี้ยผ้าเช็ดหน้าไปปิดพระอาทิตย์
ผ้าเช็ดหน้าเอาไหนอ่ะ
ไม่ต้องหยิบเราปิดได้เลยไปตรงที่เดิมอะ ที่เดิมกับที่ขอพรอะ เร็วกว่านี้โอ้โห
ว้า ว
ผียัง <laughs> ผีมาปาช่วย
ไอผี เอ๊ะผี กลัวผีรีบปั่นไวๆ
ผีมาปาช่วย
ผีช่วยหน่อยเร็วกว่านี้ แล้ว แม่เอ้า
ไม่เห็น cutscene
มันเป็นตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
เย
โอ้อดจบ
้
cutscene เลย
และโลกก็แข็ง
เดี๋ยว EP หน้าเราจะเล่นคนเดียวนะครับ ให้คนชมดู cutscene นะครับ
เนี่ยสวัสดีครับแม่
อุ้ยผี ผี
เออปี
ผีมาเอาขาโยกไปโยกมา ไปโรงเรียนเลยจีบอนไปโรงเรียนไปโรงเรียน รถโรงเรียนมาแล้วไปเลย
ปรับทางหน้าต่าง สวัสดีครับ ผมขอขึ้นตรงนี้นะ ขอขึ้น
เอ้ยไม่ได้
ได้เฉย
ก็เดี๋ยวมันกดจี
นี่ไงพี่โตเห็นแล้ว ปรับแข็ง
ฝันลาย
แต่พี่โตไม่เห็นผ้า พี่โตไม่เห็นผ้า
ใช่ไม่เห็น
เย
โอเค้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
โดนแม่ไล่จะตูดหมูเลย